ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยใบนี้ครับผม ธนพัท สิบหน่วย สิบหน่วยล่าง หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแล้วก็เจ็ดนะท่านผู้ชม หนึ่งหกเจ็ดแบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งหกเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้แต้มรวมสิบหน่วยบุญ แต้มรวมสิบหน่วยบุญ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว อดีตที่แล้ว ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง สรุปแล้วผ่านเต็มเจ็ดห้าสอง ในท่านใหม่นี้ครับผม นาคิโนเบ่งปันอีกแล้ว แบ่งปันเต็มศูนย์ เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามเต็มห้าเต็มหกเต็มเจ็ด แบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดเต็ม แบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดเต็มให้พิจารณา ใบนี้ครับแนวทางชุดสามตัว ท่านผู้ชม ก็แบ่งปันชุดสามตัว ก็แบ่งปัน หกสองห้า หกสองหก หกสองเก้า หกสองศูนย์ หกห้าแปดนะท่านผู้ชม ก็ไล่ไปนะ แบ่งปันหลายชุด แบ่งปันหลายชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางสองตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน สองตัวผ่านตัว แนวทางใหม่นี้ครับผมไปเก้า จับคู่กับสอง สาม สี่ เลขดาบ สาม จับคู่เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ก็แบ่งปันแค่ สามคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทาง ชุดสามตัว ชุดสามตัว ศูนย์สี่เจ็ด หกสี่เจ็ด และก็สี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด หกสี่เจ็ด และก็คู่สี่เจ็ดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ มณีราศีกรกฎมณีราศีกรกฎ ก็แบ่งปันเด่นรอสอนอเด่นร้อยสิบหน่วย ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้านะวิ่งตัวเดียวนะ ไม่โชนนะ สามสี่เก้าอดีตที่ประพันธ์มาก็ ผ่านนะท่านผู้ชม ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันชุดเดียวศูนย์สี่เก้านะท่านผู้ชมนะ อดีตที่แล้วก็ อดีตที่แล้วก็ ครบนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หมาน้อยคอยรักหมาน้อยคอยรัก เบ่งปันชุดสรุปบน ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์เก้า ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์เก้า ก็แบ่งปัน แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ชุดสรุปล่าง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหมาน้อยคอยรัก ต่อไปครับผมใบนี้ดับตัวเดียว ดับตัวเดียว ดับตัวเดียวร้อยสิบหน่วยเบ่งปันดับแปด เบ่งปันดับแปดตัวเดียวนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากครับ ต่อไป ใบนี้ครับหมาน้อยคอยรัก เบ่งปันในทันชุดสามตัวสี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หนึ่งท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม โกยบ้านไร่ เบ่งปันแนวทางบน แปดเก้า หนึ่งแปดสองแปดสี่แปดเก้าแปดหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้า ศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่แปดสองสี่แปดเก้าสี่แปดล่าง เจ็ดกับสามคู่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ด ห้าศูนย์สามสี่สามห้าสามเก้า โกยบ้านไร่เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทาง เด่นบนชูน สองสูตร เด่นบนชูนสองสูตรนะ สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง ก็แบ่งปันชนเจ็ดตัวเดียวสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชนเจ็ดตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในทันที่แล้วสามหกผ่านสามในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปัน เน้นคู่ล่าง หมาน้อยคอยรักแบ่งปันคู่เดียวสี่ศูนย์ แบ่งปันคู่เดียวสี่ศูนย์ท่านผู้ชม ใบนี้ครับแบ่งปันทานชุดสองตัวแล้วก็สามตัวหกศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้า เก้าหกศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์หกหกศูนย์นะท่านผู้ชม คู่สองตัวแล้วก็สามตัวบนนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยโกยสกราว โกยสกราวเบ่งปันแนวทาง หกแปดห้า หกห้าแปด หกแปดสี่ หกเก้าสาม หกเก้าสี่ ห้าเก้าสาม สามแปดหก เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ เก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็คู่สองตัวด้วยนะท่านผู้ชมนะ เคปหน้าจอได้นะ โกยสกราวต่อไปครับธนพัทเบงปานทันเด่นสิบหน่วยล่าง หกแปดหนึ่ง หกแปดและก็หนึ่งนะท่านผู้ชมนะเบ่งปันสามตัวให้ พิจารณา ใบนี้ครับธนพัท เบ่งปันห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวถัดใหม่นี้ก็เบ่งปันห้าแปดหนึ่ง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม